ตอนนี้ผมมาอยู่ในบรมมหาราชวังไปดูกัน เนี่ยครับ ซึ่งจุดนี้คืออะไร เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเยอะเลย ซึ่งตรงนี้ทางเดินให้ไปวัดพระแก้วนะ เมื่อก่อนเราเข้าไปบรมมหาราชวังได้เลย ตอนนี้ก็ทำทางเดินมา ทางเดินมาทางวัดพระแก้วนะครับผม แล้วก็มี ตรวจสอบอยู่ตรงนี้นะครับผม ถึงแล้วครับ คนไทยเข้าฟรีนะ ต่างชาติเสียตังค์นะครับผม นี่คือวัดพระแก้วนะครับผม นี่ครับ คนมาเยอะเลย นี่มีตุ๊กตาจีนด้วยครับผม นี่ ศูนย์วัดพระแก้วนั่นเอง ซึ่งข้างหน้ามีรูปปั้นให้ไหว้กันเนี่ยนะ ถอดรองเท้าและหมวก ทางเข้านะ ก็ห้ามถ่ายรูปนะครับ แต่ถ่ายข้างนอกได้ครับผม แต่เข้าข้างในก็ไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย แล้วก็มี ตำรวจคุมเข้มอยู่นะ ถ่ายรูปไม่ได้ ไป เราออกกันเขาบอกว่าออกไปทางบรมมหาราชวังครับผม ซึ่งเข้าทางวัดพระแก้วออกทางบรมมหาราชวังนะ ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพควรมาสักครั้งนะ วัดพระแก้วนะครับผม และตรงนี้ ยักษ์ครับ ยักษ์ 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 อยู่ตรงทางออกครับผม ทางออกครับผม ไป นี่ครับผม Golden Place นะฮะ นี่ เรามาถึงพระบรมมหาราชวังแล้วครับผม นี่ครับผม นี่คือพระราชวัง ของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเขาไม่ให้เข้าบรมมหาราชวังแล้วนะ เพราะมันเป็นเต็นท์มาแล้วก็เข้าทางวัดพระแก้วทางนี้นะครับผม อ๋อ ก็จัดรูปทรงให้เดินได้ทั่วนะครับผม ซึ่งปกติเมื่อก่อนเราก็สามารถเดินเข้าบรมมหาราชวังได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเข้าวัดพระแก้วนะ แต่ตอนนี้ก็จัด ทางเดินให้ไปทางวัดพระแก้วก่อนนะครับ ก่อนเข้าบรมมหาราชวังนะครับผม เนี่ย นี่คือพระราชวัง ไทยแลนด์ นะครับผม สวยงามมากเลย ซึ่งเวลามีพิธีอะไรก็จัดนี่แหละครับผม ซึ่งเราชมได้ภายนอกนะ เข้าภายในไม่ได้นะครับผม เนี่ย ซึ่งมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไทยเยอะแยะเลยมาชมกันนะครับผม เนี่ย ซึ่งวันนี้ ไม่คิดว่าท้องฟ้าจะปลอดโปร่งนะตอนผมมาฝนตกกระหน่ำ summer sale เลยพอมาถึงปลอดโปร่งหรือ โซนนี้เกตศักดิ์สิทธิ์ฝนไม่ตก เนี่ยมีฝรั่งครับผม เนี่ยฝรั่งมาเยอะแยะเลย เนี่ย ซึ่งหลายคนก็มาถ่ายรูปกันเนาะ หน้าบรมมหาราชวัง มาทางวัดพระแก้วและบรมมหาราชวังนะครับผม กล้องอาจจะตึกๆบ้างนะผมเดินถ่ายนะผม ก็เริ่มเหนื่อยแล้วผมเนี่ย มีผู้คนมากันมากมายเลยนะ ซึ่งเราเดินจากวัดพระแก้วมาทะลุมหาราชวังนั่นเอง ซึ่งก็ให้ดูได้โซนนี้นะเข้าไปในไม่ได้นะเมื่อก่อนเราเดินเข้าไปได้ไหม ไม่รู้นะเกินได้เข้าได้นะเมื่อก่อน เนี่ย จักรีมหาปราสาทนะครับผม แล้วนี่โซนเนี้ยผม ซึ่งเขาจัดเหมือนห้างในเมืองเลยที่ว่าต้องเดินได้ทุกล็อกนะผม ไปเราเข้าไปนี้เพื่อออกทางออกนะครับผม นี่ อ๋อตรงนี้ มีครุฑด้วยนะผม มีคนใส่ชุดนี้ด้วยผม นี่ถ้าย้อนไปอดีตนะตรงนี้ก็จะเป็น บรมราชวังมีคนใส่ชุดไทยสมัยก่อนครับผม ซึ่งนักท่องเที่ยวมาก็หามุมถ่ายภาพสวยๆนะให้เห็นเป็น background ของบรมราชวังสวยๆนะ ซึ่งเราก็เลือกได้นะ มุมต่างๆ เนี่ยเดี๋ยวออกแล้วผม เราเดิน ออกครับผม ไป นี่ซุ้มประตูทางออก ซึ่งเราจะออกหน้าประตูไหนเนาะ นี่มีทหารรักษาด้วยรักษาตัว นี่ตรงนี้มีทหารอยู่ ทางออกนะครับผมนี่คือทางออก นี่คือทางออกนะครับผม นี่ ทางออก ออกทางนี้นะครับผม อ้าวเวียนทางไหนเนี่ย มาทางนี้เหรอ เอาเวียนทางนี้ ซึ่งตรงนี้เขากำลังบูรณะปรับปรุง เห็นปะมีกระรอกอยู่ ซึ่งตลอดทางก็มีป้ายนะทางออกทางออกนะผม สุขาแล้วก็ทางออก เนี่ยครับ ซึ่ง วันนี้ช่วงฝนนะหน้าฝนคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยเมื่อก่อนเราเดินเข้าทางนี้ได้เลย ใช่ไหม คือผู้ใดนี่ เหมือนคนต่างชาติเลยนะ เนี่ยมีทหารยืนเฝ้าอยู่ นิ่งกึก นี่คือทางออกนะผม ซึ่งจะมีทหารนะ ยืนนี่ครับถือปืนปลายออกนะครับปืนปลายดาบ และจะมีซุ้มขายน้ำบางจุดนะผม เนี่ย เมื่อก่อนเราเดินเข้าทางนี้ครับผม แล้วก็จะเห็นวัดพระแก้วตรงนี้นะครับผม เนี่ย อันนี้ก็เดินมาทางนี้นะ ซึ่งว่ามาได้ ทั่วเลยถือว่าดี นักท่องเที่ยวได้เดินได้ทั่วนะครับผม ตรงนี้คืออะไรเนี่ย โขนนะครับผม จุดโขน แล้วก็สอบถามข้อมูล เราจะออกตรงไหนเนาะ ออกตรงไหนอ่ะผมก็ลุ้นอยู่ จุดคืนร่มรถเข็นนี่ก็คืนตรงนี้แล้วก็ออกได้เลย ออกประตูนี้ครับ ออกแล้วครับออกถนนแล้ว ออกตรง ไหนเนี่ย ตรงไหนวะ อ๋อธรรมศาสตร์นะครับผม ออกตรงธรรมศาสตร์นะ เราเข้าทางนู้นนะครับออกทางนี้เห็นตึกใบหยกแล้ว ออกทางนี้นะครับผม นี่